พี่ปีใหม่จะใช้อะไรไปดูกันนะคะ เรากำลังจะเจอบอส ดูซิบอสจะใช้อะไร ใช้เก่งมากนะคะ โอ้นะ
ใช้เปิดโทรศัพท์พี่แล้วก็กดเปิดไปที่แชท
สรุปว่าให้ไปดู จี พี เอส งานว่าวันนี้ location ของงานจะอยู่ตรงสับเหรอไหน คือ เวลาเราไปเวลาเราไปทำงานนะคะทุกคน แดนเซอร์จะต้องเปิด จี พี เอส ทุกคนเพื่อที่จะได้ไม่หลงทางในการขับรถของตะกอบ ซึ่งตะกอบก็เป็นหัวหน้าวงนั่นเองค่ะ แต่ก็ตะกอบก็เถียงเก่งมากนะทุกคน
นี่นะ
นี่ไงพี่หมายไม่โป๊แล้ว
กดส่งเข้าไป
ให้แดนทุกคนเปิด เวลาเราไปงานนะคะ
ให้ตะกอบดูก่อนด้วยนะ แกจะงอแง
ไลน์ไหนอะบอส
ก็ส่งเข้าไปดีในกลุ่มลูกส้ม Channel อ่ะ
เราส่งมาแล้วก็จะเป็นกลุ่มนี้ เวลาส่งวิดีโอ ส่งรูป ส่งอะไรต่างๆ ก็ส่งในกลุ่มไลน์นี้นะคะทุกคน เราไปเปิด จี พี เอส ให้ตะกอบดูกัน เสร็จแล้ว สรุปวันนี้งานที่เราจะไปถึง เอ้ย สรุปวันนี้คือเราจะไปถึงงาน ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ
เดินไปตะกอบ เดินไป ห้ารอบกันได้ไหมล่ะ
เพราะว่าไม่งั้นไม่งั้นมันออกไปของร้อนมากอยู่แล้ว
นี่ของครีมอ่ะ
ร้อนก่อนผมให้เยอะ
Sorry แอม
แล้วก็เหลือรองเท้าพี่นัทรองเท้าพี่นัทถุงสีเขียวปะถุงสีอะไรของพี่นัทถุง
เต็มเลย ได้ตามมาไม่เต็ม ว่ายังไงมันก็ต้องเติมไป
อ้าวอันนั้นรองเท้าพี่สัตว์ของของของใครอะของแอมเหรอ เนี่ยมันเขียนว่าอะไร เออก็รองเท้าเองไงนี่คือน้องมีหน้าที่จัดรองเท้า
หกร้อยอ่ะ
ก็จะมีจัดรองเท้าก็ต้องเช็คด้วยเอาผ้าใบไปด้วยปลั๊กไฟน้ำสองขวดกระติกน้ำแต่ชุดก็มีหน้าที่ต่างหาก ก็ไปไว้ในห้อง แต่รองเท้าดำของเตงเอามาแล้วใช่ปะอันนี้นะคะก็จะเป็นมีชื่อของเตงด้วยนี่ นี่ของน้องแอมทุกคนจะต้องเขียนชื่อไว้นะคะถ้ามันไม่เขียนชื่อก็คือโดนด่านะคะกินแรดค่ะกินแรด นี่ของอันนี้ของคนสวยมิกสวยเนี่ยอันนี้ได้ต้องภาษาไทยนะภาษาอังกฤษไม่ได้เพราะว่าแดนมีโง่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก นี่ในนี้ก็จะมีปลั๊กไฟมีน้ำเอาน้ำไปสองสามขวดพอ ออกไปก็ช่วยยกของเลยนะ
อันนี้จะเป็นห้องของแดนเซอร์นะคะ เวลาใส่ถุงน่องแต่งตัวหรือว่านอน
ห้องนอนห้องแต่งตัวเหมือนกัน
อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสัมภาระของแดนเซอร์แต่ละคนนะคะ ก็ดูเอาของใครเรียบร้อยของ สอนเด็กใหม่แต่งหน้าค่ะ
สอนเด็กใหม่แต่งหน้าค่ะ อย่าเบิกคิ้วดิเออทำคิ้วอย่างนี้
กูเรียน
สอนน้องเขียนคิ้วก่อนน้องเขียนคิ้วไม่เป็น
ชอบเลี้ยงลีอย่างเดียวอยู่ก็เลี้ยงไป
น่ารู้สึกเจอ เลิศเลิศทีนี้ก็
แล้วก็ลุ่มไปพึ่ง
ทำบล็อกตาจ้ะ สีน้ำจุ่มสีอะไรก่อนที่พี่บอกอะ
ฮัลโหล ฮัลโหลทีม
โง่นะ
ฮัลโหล
ตายซะ
ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ และจะทำคลิปมาให้ทุกคนดูอีก เยอะๆ บ๊ายบาย